สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีสิงห์ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสาม นะคะ ไพ่ที่ใช้ดูดวงให้กับทุกท่านในวันนี้คือไพ่ออราเคิลชุดจุดเทียนนะคะ วางในตำแหน่ง ยี่สิบเอ็ด หลัก ตามเลข เจ็ด ตัว เก้า ฐาน เป็นศาสตร์เลข เจ็ด ตัว เก้า ฐานนะคะ จะขอเริ่มการทำนายทายทักดวงชะตาเลยนะคะ โอเคค่ะ ครบทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตำแหน่งแล้วนะคะ จะขอทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีสิงห์ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสาม กันเลยนะคะ ตำแหน่งแรกเป็นตำแหน่งอัตตะตัวตน ในเรื่องของความคิดของเราในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีความคิดที่ก้ำกึ่งจะสับสนอะไรบางอย่างในตัวเองอยู่เหมือนกันนะ มันอาจจะเป็นเรื่องหนทางการงานการเงินของเรานะคะ คือแบบ เอ๊ะ ฉันมาแบบเนี้ยถูกไหม ฉันทำงานแบบเนี้ยมันถูกโฉลกกับดวงดีแล้วหรือเปล่า หรือฉันควรจะต้องหางานใหม่กับตัวเองหรือเปล่า ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเองหรือเปล่านะคะ คือมันมีแนวความคิดที่แบบตีกันเองอะอยู่ในตัวของเราเองนะคะ เป็นความคิดที่คิดไม่ตกนอนคิดอยู่อย่างนั้นแหละ หรือมีความคิดความเครียดกังวลใจเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่นะปัจจุบัน แล้วก็เก็บเอามาคิดเอามาเครียดนะคะ เพราะงั้นเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าอาจจะต้องปล่อยวางบ้างในช่วงเวลานี้นะคะ ทำงานหนักเกินไปหรือว่าคิดมากเครียดมากเกินไปก็ไม่ดีนะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของหินะ ความหายนะความไม่ดีไม่งามของชีวิตในช่วงนี้นะคะ มี มีไพ่ของการงัดข้อเกิดขึ้นนั่นหมายความว่ามันจะมีเรื่องที่แบบรู้สึกคิดขัดแย้งคิดแตกต่างนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องของการงานการเงินนะ ในช่วงนี้มันมีโอกาสที่จะคิดเห็นขัดแย้งกับผู้อื่นนะคะ แล้วก็ไม่มีใครยอมใครเลย คิดว่ามันน่าจะเหนื่อยเปล่าๆค่ะ ถ้า แรงไปอีกคนนึงแรงไปอีกคนนึงก็แรงกลับมา มันไม่เป็นผลประโยชน์อะไรกับคุณในช่วงนี้เลยค่ะ มันจะทำให้ยิ่งยืดเยื้อยาวนานแล้วก็สร้างความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเถียงกันไปเถียงกันมา มันก็ทะเลาะกันไม่ไม่จบไม่สิ้นสักทีว่าใครจะผิดหรือใครจะถูก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครปล่อยวางได้ก่อนคนนั้นชนะก็แล้วกันนะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของทนางนะคะ ทรัพย์สมบัติเคลื่อนที่อะไรต่างๆ ช่วงนี้มีโอกาสอยากได้อะไรก็ได้ แก้วแหวนเงินทองอยากได้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไพ่ใบนี้ก็คือปรากฏเรื่องของงานมงคล การได้ข่าวดี การได้สิ่งดีๆ ได้รับโอกาสดีๆของชีวิตในช่วงนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกเลยว่าดวงการเงินไม่มีปัญหานะคะ ในเดือนเมษายนนี้นะ ต่อมาเป็นตำแหน่งปีตาหรือตำแหน่งหัวหน้าตำแหน่งของผู้ชาย ที่ให้ความช่วยเหลือเราที่ให้การสนับสนุนเรานะคะ เป็นหัวหน้าที่ทำงาน ในช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าเขาให้การสนับสนุนช่วยเหลือเราเป็นอย่างดีมากๆเลยนะ แล้วก็ มองว่าตัวคุณเองเนี่ยสามารถจะพัฒนาตัวเองทำได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นดวงเรื่องการเงินหรือการงาน ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ไม่มีเกณฑ์อะไรจะต้องห่วงเลย แต่ติดปัญหาคิดมากเครียดมากนะ ก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะคะ อย่าไปเครียดคิดมากเลยนะ เดี๋ยวส่งผลกับสุขภาพเอาเปล่าๆนะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของมาตานะคะ มาตาหรือผู้ใหญ่ผู้หญิง หรือเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวของเราเองนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องเครียดหรือว่าต้องทุกข์ใจกับเขาอยู่บ้างนะ อาจจะเป็นเรื่องแบบต้องไปเสียเงินเสียทองกับด้านสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านบ้างนะคะ มีปัญหาในเรื่องของถ้าปวดเนี่ยก็จะเป็นปวดหัวบ้างปวดเอวบ้างเนี่ยทำท่าจับมือจับหัวนะ ก็คือเป็นไพ่ที่มืดครึ้มอึมครึมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่ามีข่าวสุขภาพผู้ใหญ่ส่วนใหญ่มักจะได้ข่าวในช่วงเวลากลางค่ำกลางคืน อ้าว ก็ต้องคอยโทรเช็คสุขภาพคนในบ้านให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของโภคาหรือที่อยู่อาศัยของเราในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่า อ่า มันมีแนวความคิดที่อยากจะมี บ้าน มีที่อยู่อาศัย มีคอนโด มีที่ดินเป็นของตัวเราเองเหมือนกันนะ ในช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเราเริ่มรู้สึกว่าเราหาเงินได้แล้ว เราทำงานได้แล้ว เราเริ่มมีหนทางในชีวิต หัวหน้าผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้ชายก็ให้การสนับสนุนดีนะ แต่ถามว่ามันจะเกิดขึ้นในเดือนนี้เลยไหม ยัง เหมือนกับคิดๆอยู่ แล้วก็ดูแนวทางไว้ก่อน คิดๆอยู่ก่อน แต่มันก็เป็น มันก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเองในช่วงนี้รวมไปถึงสถานที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการ จ่ายค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามแต่คืออาจจะไม่ได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องภาระหนี้สินเกี่ยวกับตัวบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์เองนะคะ โอเค ต่อมาเป็นตำแหน่งที่ไพ่เขาอยากจะเตือนเราอยากจะบอกเรามัชฌิมานะว่า ช่วงนี้ชีวิตของเราเป็นอย่างไรและควรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ เอาอารมณ์ไปปะทะ หรือไปทะเลาะเบาะแว้งกับเขาไม่เกิดประโยชน์อะไรค่ะ ดีแต่ดีแต่จะทำให้รู้สึกว่าไฟมันยิ่งลุกลามเข้าไปใหญ่ เพราะน้ำมันน้อยมากอ่ะ มันต่อสู้กับไฟยังไงมันก็ไม่ได้หรอก ตอนนี้ช่วงนี้ถ้ามันมีปัญหาที่ต้องขัดแย้งกับใครสักคนหนึ่ง ขัดแย้งกับใครสักคนหนึ่ง เขาน่าจะเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งมีอิทธิพลที่สูงกว่าเรา จะเป็นหัวหน้าเรา จะเป็นพ่อแม่เรา เป็นคนที่เราจะต้องแบบอ่อนกว่าเขาอะ ต้องยอมเขาอะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่เขาบอกว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟค่ะ อย่าไปสู้เขาเลย ไม่มีทางชนะ หรือแม้แต่คิดก็คือเหมือนฝันน่ะ <laughs> นะ โอเค ต่อมาเป็นตำแหน่งของตนุ ตนุหรือแนวทางในการปฏิบัติตัวของเราในช่วงนี้ อ่า ก็ดีค่ะ มีแนวความคิดที่อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงให้กับตัวเราเองนะ เป็นเค้กก้อนใหญ่ เค้กก้อนใหญ่เนี่ยเปรียบเสมือนกับการประสบความสำเร็จของเรา เป็นผลคุณงามความดีของเราเป็นชิ้นก้อนใหญ่ๆเลยนะ แต่ช่วงนี้ก็ต้องฟังความคิดเห็นของผู้อื่นบ้าง โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยแหละจะชี้แนวทางการประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณช่วงนี้ได้นะคะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของกระดุมพระหรือการเงิน อืม ช่วงนี้มีโอกาสหาเงินได้ มีช่องทางที่จะหาเงินได้ด้วยดีด้วยนะคะ แต่ว่ามันเป็นเงินที่มาแบบทีละเล็กทีละน้อย เป็นเงินน้อย ไม่ได้เป็นเงินมากแต่อย่างใด เขาก็แนะนำว่าถ้าคุณอยากจะได้หนทางที่มันได้มากกว่านี้ได้ดีกว่านี้ต้องทำตัวเป็นเหมือนกิ้งก่าบนขอนไม้ใบไผ่ใบเนี้ย แบบเปลี่ยนสีไปตามขอนไม้อะค่ะ ปรับเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อไรก็ตามที่มันมีโอกาสเข้ามา ก็อย่ายืนกรานที่จะแบบ เอ้ย ฉันว่าฉันดีของฉันแบบนี้ ฉันจะไม่ปรับเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้น ไม่นะ นั่นไม่ใช่แนวความคิดที่ถูกเลยนะ คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไปตามสถานการณ์ คล้อยไปตามสถานการณ์ เขาอยากได้แบบไหน ลูกค้า request แบบไหน ลูกค้าอยากได้อะไร ก็ให้ไปตามที่ลูกค้าอยากจะได้ ไม่ใช่ว่า แต่ฉันคิดว่าฉันดีอย่าง อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ คือไม่นะ ไม่ต้องไปขัดแย้งเขาเลยนะ ไม่ต้องไปมีเรื่องขัดแย้งกับเขานะคะ นะ ก็ปล่อยให้มันเลยตามเลย ทำตัวเป็นกิ้งก่าบนขอนไม้แล้วจะเป็นช่องทางการเงินที่ดีได้สำหรับเราในช่วงเวลานี้นะคะ ต่อมาเป็นตำแหน่งสหัชชะนะคะ หรือว่าเป็นตำแหน่งของเพื่อนที่เพิ่งรู้จักกัน หรือว่าเพื่อนในที่ทำงานนะคะ ช่วงนี้เนี่ยมันมีโอกาสจะทะเลาะเบาะแว้งกัน มีโอกาสที่จะมีปัญหานะ เพราะฉะนั้นส่วนตัวแล้วโอคิดว่า เอ่อ จะต้องระมัดระวังให้ดีๆ อย่าไปไว้ใจใครง่ายๆ อย่าไปเชื่อใจใครง่ายๆนะคะ เพราะมันมีโอกาสที่คุณจะผิดหวังจากการเชื่อใจเขาในครั้งนี้นะคะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของพันธุ พันธุหรือว่าเป็น เป็นญาติพี่น้องของเราในช่วงนี้นะคะ เขาก็มีความสุขดี แฮปปี้ดี มีรากฐานความมั่นคงในชีวิตดี เราก็รับรู้ข่าวคราวเขา แล้วก็รู้สึกแฮปปี้ ไปกับเขาด้วยนะคะ รวมไปถึงถ้ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ ไปขอความช่วยเหลือจากเขา เขาก็จะเป็นที่พึ่งให้เราได้เสมอนะคะ มีพรมรองพื้นอยู่ในดวงชะตา นั่นหมายความว่าเหมือนกับมีมีรากฐานความมั่นคงในชีวิตที่ดีค่ะ เขาญาติพี่น้องเนี่ยสามารถช่วยเหลือเราได้ พึ่งพากันได้ด้วยดีนะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของปุตตะ หรือเป็นบุตรบริวารลูกหลานของตัวเราเองนะคะ ที่อยู่ภายใต้การดูแลควบคุมของตัวเราเองนะคะ ในช่วงนี้เนี่ย ในเร็วๆนี้ก็มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกัน ได้พบหากัน ได้ ได้พบเจอกันนะคะ แต่ก็ต้องมั่นใจนะว่าเราเองสุขภาพแข็งแรงดี โอเคดี ไม่มีปัญหาเอาไปติดกับบุตรหลานของท่านนะ อ่า ก็ต้องมั่นใจค่ะ แล้วถ้ามั่นใจแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เจอกัน มีโอกาสที่จะได้พบเจอกันในช่วงเวลาเร็วๆนี้ด้วยนะ ถามว่าดีไหม บริวารเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ เป็นเด็กดี เป็นเด็กที่เชื่อฟัง เป็นเด็กที่น่ารัก ทุกคนก็ให้ความรักใคร่เอ็นดูเขากันมากๆเลย รวมไปถึงตัวเราด้วยในช่วงนี้นะคะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของอริ หรือคู่ศัตรู คู่อาฆาต อืม เขาไม่ลดลาวาศอกเลยเนาะ คือทำเป็นเหมือนจะ ไม่สนใจเราแล้วนะ แต่ก็ยังมีความอาฆาตพยาบาทคาดแค้นในตัวเราอยู่พอสมควรเลยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของคู่อริ คู่ศัตรู คู่อาฆาต ก็ต้องดูๆให้ดีนะคะ มันมีคนที่ไม่ชอบใจเราอยู่ มีคนที่ไม่ถูกใจเราอยู่นะ ก็พยายามอย่าไปต่อต่อล้อต่อกรต่อเถียงอะไรกับเขาเลยนะ ไพ่ก็บอกแล้วว่ามันไม่มีผลอะไรในทิศทางที่ดีขึ้น เขาอยากจะอาฆาตก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเขาไป ตัวเราเองก็ทำใจให้สบายคิดแต่เรื่องสร้างเนื้อสร้างตัวหา หาเงินทำ หา หางานทำเงินให้กับตัวเราเองจะดีกว่านะคะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของปัตตนิหรือ แฟนหรือว่าคู่ชีวิตนะคะ ช่วงนี้มันมีแนวความคิดตรงกันตรงที่ว่าเราอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน อยากจะสร้างรากฐานความมั่นคงในชีวิตไปด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกเลยว่าสามารถจะทำได้แบบประสบความสำเร็จด้วยนะ มันกำลังจะก่อร่างสร้างตัวไปในทิศทางที่ดีเลยแหละ เรื่องของความรักสำหรับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนเมษายนนี้ก็มีทิศทางที่จะเป็นไปในความชัดเจนมากขึ้นของความเป็นคู่ชีวิตกันมากขึ้นนะคะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของมรณะสิ่งที่ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยสุขภาพต่างๆนานานะคะ ในช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าอ่าก็อาจจะถือว่า เสี่ยงน้อยกว่าคนอื่นเขาหน่อยนะ สุขภาพปัญหาช่วงนี้เนี่ยไม่มีเลยนะคะ อาจจะมีบ้างเล็กน้อยประปราย แต่ไม่ได้มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงน่าเป็นกังวลหรือพูดตรงเลยคือภัยโควิดตอนนี้ที่อันตรายอยู่ตอนนี้ก็ไม่ไม่ได้มีดวงชะตาที่จะโดนไปด้วย <laughs> ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็อุ่นใจได้เปราะหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังต้องดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองอย่างดีงามมากเวอร์นะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของสุภะนะคะ ชื่อเสียงเกียรติยศเงินทอง ช่วงนี้มันออกแนวจะแบบ ได้ก็ได้อะ ถ้าได้ก็ได้มาด้วยบุญบารมีที่สะสมมา อ่า ทำมาเท่าไหน ก็เห็นคุณงามความดีเท่านั้นเลยค่ะ ถ้าที่ผ่านมาเรามั่นใจว่าเราทำดีมากพอ ทำดีกับคนอื่นมามากพอ ไม่เคยไปเบียดเบียนใคร ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร ช่วงชีวิตนี้ของคุณเนี่ยก็มีโอกาสจะแบบ มีชื่อเสียง โด่งดัง หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงาน เป็นที่ยกย่องนับถือของคนในที่ทำงานในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดวงช่วงเนี้ยด้าน เกียรติยศ การเงิน ชื่อเสียงเงินทองเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของกัมมะการงานนี่ การงานก็ชัดเจน คือ สร้างเงินได้ดี สร้างรายได้ได้ดี ยิ้มแป้นเลย อยากได้อะไรก็ได้เนี่ย เงินดีมากเลยช่วงนี้นะคะ ไม่เป็นปัญหาเลยนะ มาน้อยๆ มาเรื่อยๆ แต่ ก็มานะ เออ ต่อมาเป็นตำแหน่งของลาภะนะคะ ลาภะก็คือ ความมั่นคงในชีวิตของเรา พื้นฐานความเป็นอยู่ในชีวิตของเราช่วงนี้นะคะ อาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวป่ะเนี่ย ไม่เจอใครเลยเนี่ย หนทางมันเหมือนกับมันเป็นทางเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางลัดนะคะ มันไม่มีใครเดินผ่าน เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณอาจจะเจอคนน้อยมาก ถามว่าดีไหม ก็ดูแลตัวเองดีค่ะ รักษาสุขภาพตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะ ที่สำคัญเลยคือคุณไม่ได้ตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะ แต่มีการตื่นตัวแล้วก็รู้สึกว่าคุณจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมได้สูงมากๆในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีค่ะ อย่างน้อยๆสุขภาพเราก็จะได้แบบมั่นคงแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของพยายะ เอ่อ เรื่องสุขภาพที่ต้องระมัดระวังหรือสิ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ในช่วงนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพที่มีความพยายามหนักมาก วิ่งเนี่ยเป็นนักวิ่งหนักมากเลย อาจจะต้องมีอาการเจ็บไข้ตามได้ป่วยตามศอก ตามข้อนิ้ว ตามข้อมือ ตามข้อเข่าอะไรประมาณนี้เนี่ย ถ้าย่อตัวเนี่ยแปลว่าปวดตามบริเวณต่างๆ จุดต่างๆนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้อง ระมัดระวังด้านสุขภาพเอาไว้ด้วย เกร็งหัวไหล่ ปวดหัวไหล่นะคะ ก็มีให้ได้เห็นบ้างพอประปราย แต่โควิดไม่มีค่ะ <laughs> ต่อมานะคะ เป็นตำแหน่งของทาสาทาสี ทาสาทาสีเนี่ยเป็นเรื่องของบริวาร เพศเดียวกัน แล้วก็บริวารเพศตรงข้ามนะคะ ช่วงนี้บริวารทั้งสองเพศเนี่ยก็ถือว่าโอเคดี ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดกับช่วงชีวิตนี้ของคุณนะคะ ถ้าใครที่มีบริวารเพศเดียวกันเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีการเบิกเงินเกิดขึ้นนะ อาจจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจทางด้านการเงินมาให้คุณช่วยเหลือบ้าง แต่เขาก็เป็นคนดีค่ะ ให้ไปเนี่ยก็ถือว่าซื้อน้ำใจเขา แล้วก็รักษาน้ำใจซึ่งกันและกันทำงานร่วมกันในทิศทางที่ดีก็โอเคดีไม่มีปัญหา สำหรับบริวารเพศตรงข้ามเนี่ยก็ทำงานได้ดี มีประสิทธิภาพนะคะ ทำงานประหนึ่งว่ามีเขาคนเดียวทำงานได้เป็นสองแรงในเวลาเดียวกันเลยอะเออ ทำงานแบบว่าคุ้มมากเลย ขยันขันแข็งเป็นเด็กที่ดีเป็นเด็กที่เก่งมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกับเกณฑ์ชะตาเรื่องของลูกน้องหรือบริวารไม่มีปัญหาที่ต้องห่วงเลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีสิงห์ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสาม ค่ะ